เมื่อวันพฤหัสที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ก็ได้มีอีเวนต์แถลงข่าวออนไลน์ของซีรีส์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์อุลตร้าซีรีส์เรื่องใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในอีเวนต์ออนไลน์นี้ก็ได้ปล่อยข้อมูลของซีรีส์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว พร้อมกับตัวอย่างใหม่ของตัวซีรีส์อีกด้วย ในตัวอย่างก็ปล่อยข้อมูลแบบจัดเต็มไม่แพ้กัน ทั้งข้อมูลตัวละครและก็เนื้อเรื่องซึ่งจะเป็นไงกันบ้างเชิญไปรับชมคลิปนี้กันได้เลย แต่ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ตูนกันด้วยนะครับ อุลตร้าแมนเด็กเกอร์คือซีรีส์ที่สร้างขึ้นโดยซุบรายะผู้สร้างอุลตร้าแมนที่แท้จริง เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาเลยมีการออกแบบดีไซน์เด็กเกอร์ให้คล้ายคลึงกับไดนาและเด็กเกอร์ก็ยังเป็นภาคต่อจากซีรีส์ก่อนหน้าอย่างซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์เหมือนกับที่ซีรีส์ไดนาเป็นภาคต่อจากซีรีส์ทีก้าจะเรียกว่าเป็น New Generation ไดนาเลยก็ว่าได้ แต่ตัวของเด็กเกอร์จะมีโครงเรื่องที่แตกต่างไปจากของไดนาที่เป็นต้นฉบับอย่างสิ้นเชิง
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
โดยเนื้อเรื่องของซีรีส์เด็กเกอร์นั้นมีอยู่ว่า หลังจากที่จบเหตุการณ์สัตว์ประหลาดออกอาละวาดในซีรีส์ทริกเกอร์ไปหลายปี มนุษย์ก็ได้เดินหน้าและพัฒนาโครงการทางด้านอวกาศมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีวัตถุบินลึกลับที่มีชื่อว่าสเฟียร์เข้าลุกรานและบุกโจมตี จนทำให้โลกมนุษย์ได้ขาดการติดต่อกับอวกาศไป เลยทำให้โลกมนุษย์กลายเป็นดาวเคราะห์ที่โดดเดี่ยวไปซะแล้ว ในขณะที่เหล่าผู้คนกำลังเดือดร้อนจากการโจมตีของพวกสเฟียร์ อาซึมิคานาตะพระเอกของเรื่องที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ก็ได้เข้าเผชิญหน้าต่อกรกับพวกสเฟียร์อย่างกล้าหาญจนได้รับพลังของแสงสว่างปริศนาที่มาจากอวกาศอันไกลโพ้นมาไว้ในมือและทำการแปลงร่างเป็นนักรบแห่งแสงคนใหม่ ที่มีนามว่าอุลตร้าแมนเด็กเกอร์และเข้าต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดที่ถูกสเปียร์เข้าครอบงำอย่างดุเดือดเลือดพล่าน และหลังจากนั้นคานาตะก็ได้สมัครเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่สมาชิกหน่วยกัตซีเล็กที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาใหม่ โดยปกปิดว่าตัวเองเป็นอุลตร้าแมนเพื่อปกป้องความสงบสุขของโลกไปพร้อมกับพวกพ้องณแต่นั้นมา และนี่ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของซีรีส์เรื่องนี้
นี่มัน spoil ตอนที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
เรามาดูตัวละครหลักภายในซีรีส์เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล่าสมาชิกหน่วยกัสซีเล็กกันทั้งนั้นเลย ไม่มีตัวละครนอกหน่วย
ไหนบอกว่าจะมีตัวละครเยอะกว่านี้ไง
เริ่มต้นกันที่อาซึมิคานาตะพระเอกของเรื่อง ผู้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ที่ทำงานอยู่ในร้านขนมเซมเบ้ ซึ่งเป็นกิจการของคุณปู่ของเขา เป็นคนที่ร่าเริง เอาใจใส่คนอื่นเป็นอย่างดี และก็อ่อนโยน มีนิสัยที่ถ้าเห็นคนอื่นกำลังเป็นทุกข์ เขาก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยอย่างสุดความสามารถ แถมยังเป็นประเภทที่ทุ่มเทกับการทำงาน แบบเต็มที่นอกเหนือความจำเป็น หลังจากที่ได้รับพลังจนกลายเป็นอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ในเหตุการณ์สเฟียร์บุกโลก เขาก็สับสนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยอมรับเรื่องนี้เอาไว้ และคิดจะใช้พลังของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกให้มากที่สุด จึงได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกหน่วยกัตซีเล็กเพื่อปกป้องเหล่ามวลมนุษยชาติจากการลุกรานของสเฟียร์ณแต่นั้นเป็นต้นมา
มีความคล้ายคลึงกับอสุกะผู้แปลงร่างเป็นไดนาเลยนะเนี่ย แต่คงจะไม่เกณฑ์เท่าต้นฉบับหรอก
คิริโนะ อิจิกะนางเอกของเรื่อง สาวน้อยร่างเล็กวัย ยี่สิบ ปี ผู้ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของหน่วยกัตซีเล็ก เป็นคนที่ร่าเริง ชอบมองไปข้างหน้าอยู่เสมอ มีนิสัยที่เลือดร้อนอยู่บ้าง แต่ก็มีความรับผิดชอบสูง และจริงจังกับการทำภารกิจ ถึงแม้ตัวเธอจะเล็ก แต่ก็มีความสามารถในการหลบหลีกที่ว่องไวเป็นอย่างมาก และการที่เธอชอบคิดหรือนึกอะไรมากจนเกินไป เลยถูกหัวหน้าทีมผู้แสนดีตั้งฉายาให้กับเธอว่าอัจฉริยะผู้ดื้อรั้น
ตั้งฉายาให้อย่างนี้ดูเป็นนิวเจอสุกะมากกว่าคานาตะอีก
ลิมอนโซมาพระรองของเรื่อง หนุ่มหน้าจืดที่บทบาทอาจจะไม่จืด อายุก็พอๆกับคานาตะกับอิจิกะเลยคือวัย ยี่สิบ ปี เป็น pilot หรือนักบินของยานรบกัตฟอลคอนต่อจากเจฮิมาริที่เป็น pilot คนก่อน แต่จะต่างกันตรงที่ลิมอนจะมาขับกัตฟอลคอนด้วยตัวเองเลย ไม่มีขับแบบระยะไกลเหมือนแต่ก่อน มีนิสัยที่สุขุมเลือดเย็นอยู่เสมอ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกให้ใครได้เห็น มีทักษะในด้านการขับเครื่องบินรบสูง มองสถานการณ์โดยรอบแบบเฉียบคมและละเอียด เลยทำให้ถูกหัวหน้าทีมผู้แสนดีตั้งฉายาให้กับเขาว่าอัจฉริยะจอมสังเกต
กูว่าน่าจะตั้งฉายาว่าอัจฉริยะผู้ตายด้านน่าจะดีกว่านะ
ทำตัวเลือดเย็นอย่างนี้
ไม่เผยความรู้สึกให้ใครได้เห็นอย่างนี้ นี่มันคนตายด้านชัดๆ
ไคซากิซาวะรองหัวหน้าหน่วยกัตซีเล็กรุ่นใหม่วัย ยี่สิบเก้า ปี ผู้ที่มีความเข้มขึงและจริงจัง เปรียบเสมือนพี่สาวให้กับคานาตะ อิจิกะ และก็ริวมอน เธอจะคอยสั่งการพวกคานาตะอย่างเข้มงวด ซึ่งจะตรงข้ามกับตัวหัวหน้าทีมผู้แสนดีที่สุภาพและอ่อนโยน มีนิสัยที่ทำในสิ่งที่ตัวเองพอจะสามารถทำได้อย่างเต็มที่ และจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย เธอทำหน้าที่เป็นโอเปอเรเตอร์คอยควบคุม ยานแม่ต่อต้านสัตว์ประหลาดเนิร์สเดสเซแทนที่ลุงเทคชิน มีความเชี่ยวชาญด้านความรู้เรื่องสัตว์ประหลาดเป็นอย่างมาก จนถึงขนาดได้รับปริญญาเอกชีววิทยากันเลยทีเดียว ฟังดูแล้วแอบคล้ายมาโรรุแห่งทีมกัสซิเล็กรุ่นก่อนนะ ไม่รู้ว่ามีมาโรรุมาคอยเป็นอาจารย์สอนให้หรือเปล่า มูราโฮชิไทจิหัวหน้าทีมผู้แสนดีที่ผมพูดถึงตลอดทั้งคลิปก็คือคนนี้นี่แหละ เขาคือหัวหน้าทีมคนใหม่ของหน่วยกัสซิเล็กอายุ สามสิบแปด ปี เป็นรุ่นน้องของทัศมิเซยะผู้เป็นหัวหน้าทีมรุ่นก่อน และไทจิก็ยังเคยเป็น ace pilot หรือนักบินมือหนึ่งอีกด้วย หลังจากที่เหตุการณ์สัตว์ประหลาดบุกโลกได้จบลง เขาได้ผันตัวจากทหารแนวหน้าไปเป็น อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนฝึกสอนและอบรมว่าที่สมาชิกรุ่นใหม่ของ ที พี ยู แต่หลังจากที่พวกสเฟียร์มาลุกรานโลกมนุษย์ เขาเลยต้องกลับมาสู่สนามรบอีกครั้งในฐานะหัวหน้าคนใหม่ของหน่วยกัสซีเล็กคอยสั่งการลูกทีมเพื่อปกป้องโลกจากพวกสเฟียร์มีบุคลิกที่สงบร่าเริงและยิ้มแย้มอยู่เสมอ แต่ก็มีความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ ในช่วงเวลาที่เขาโกรธและจริงจังกับงาน เขายังคงแสดงสีหน้าที่มีรอยยิ้มพร้อมกับถอดแว่นออกมาความปรารถนาของพี่แกในการพิทักษ์โลกนั่นก็คือ อยากปกป้องสิ่งที่สำคัญสำหรับใครบางคนที่มากมายซึ่งอยู่ในโลกใบนี้
แอบคล้ายคิงโกะอยู่หน่อยนะ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า
อาซาคาเนะยูอิจิโร่ชายหนุ่มในวัย สามสิบเอ็ด ปี เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สังกัดอยู่ในฝ่ายเทคโนโลยีของสมาพันธ์สันติสุขโลก ที พี ยู เขาคอยพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ยกตัวอย่างเช่นยานรบจักรกลของพวกหน่วยกัสซีเล็กที่ใช้ในการต่อสู้ และทุกๆครั้งที่เขาสร้างอุปกรณ์ใหม่ได้สำเร็จ มักจะนำสิ่งนั้นส่งมอบให้กับเหล่าสมาชิกหน่วยกัสซีเล็กภายในยานเนิร์สเดเซในด้านบุคลิกของเขา เขาจะเป็นคนที่สุขุมเลือดเย็น สมกับที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ถึงแม้จะต้องมาพัวพันกับการต่อสู้ในสนามรบจริง เขาก็สามารถควบคุมยานรบจักรกลได้อย่างชำนาญและแม่นยำ และก็ยังสามารถสั่งการถึงผู้เป็น pilot ของยานรบจักรกลนั้นได้อีกด้วย หุ่นเพื่อนซี้สมองกลฮาเนทูมีต้นแบบมาจากฮาเนจิโร่และก็เลิฟมอสจากซีรีส์ต้นฉบับอย่างซีรีส์อุลตร้าแมนไดนา เอ ไอ Unit ที่ถูกทางสหพันธ์สันติภาพโลก ที พี ยู สร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในการพัฒนาสำรวจอวกาศ แต่หลังจากการมาของพวกสเฟียร์ที่มาบุกโจมตีโลกฮาเนทูก็ได้เปลี่ยนสถานะกลายมาเป็นกำลังรบหลักสำคัญของหน่วยกัสซิเล็กในฐานะผู้คอยควบคุมยานรบจักรกลรุ่นใหม่อย่างกัสฮอคและก็ยังมีบทบาทในฐานะของคู่หูแห่งท้องฟ้าของคานาตะที่ขับกัสฟอลคอนในช่วงที่ออกปฏิบัติการร่วมกันอีกด้วย
มีความคล้ายคลึงกับไอ้เจ้าพอ เอ ไอ คู่หูของไอ้เจ้ากามูผู้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนไกอาเลยนะเนี่ย
นอกจากยังเป็น New Gen ฮาเนจิโร่ New Gen เลิฟมอสยังเป็น New Gen ของไอ้เจ้าพออีก โอ้โห three in one กันเลยทีเดียว และนี่ก็คือเหล่าสมาชิกทั้งหมดของหน่วยกัสซีเล็กรุ่นใหม่ ทีมผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่ถูกทาง ที พี ยู ก่อตั้งขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อต่อกรกับภัยอันตรายครั้งใหม่จากนอกโลกอย่างพวกสเฟียร์เรามาดูยุทโธปกรณ์ต่างๆของหน่วยกัสซีเล็กรุ่นใหม่กันนะครับ โดยในส่วนของพวกยานรบจักรกลจะยังใช้ฐานลอยฟ้าเนิร์สเดเซและก็ยานรบจักรกลกัสฟอลคอนเป็นยานรบหลักในการต่อสู้อยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมมาคือยานรบจักรกลลำใหม่อย่างกัสฮอคยานรบไร้คนขับรุ่นใหม่ของหน่วยกัสซีเล็กที่มี เอ ไอ Unit อย่างฮาเนทูเป็นผู้บังคับ สามารถเปลี่ยนร่างได้ถึงสองโหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Flight Mode โหมดยานบินปกติ และก็ Dragon Mode โหมดอะไรก็ไม่รู้ที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกระเบนมากกว่าที่จะเป็นมังกร และยังสามารถนำไปรวมร่างกับกัสฟอลคอนจนกลายเป็นยานรบลำใหม่อย่างกัสกริฟฟอนได้อีกด้วย โอ้โห อย่างเฟี้ยว เรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างอย่างซีเล็กไฮเปอร์กันปืนพกประจำตัวของเหล่าสมาชิกกัสซีเล็กแต่ละคน โดยข้อมูลของอาวุธชิ้นนี้ก็ยังไม่รู้อะไรมาก ว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างนอกจากการยิงปืน ได้แต่ลองทายกันเล่นๆว่าอาวุธชิ้นนี้ทางบันไดจะนำมาทำเป็นของเล่นมาขายได้หรือเปล่า เพราะดีไซน์มันสมจริงเกิน แล้วก็ถึงเวลาที่จะมาแนะนำอุลตร้าฮีโร่ตัวหลักของเรื่องอย่างอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ อุลตร้าแมนเด็กเกอร์นั่นก็คือร่างที่อาซึมิคานาตะแปลงร่างโดยการใช้ สอง ไอเทมหลักอย่างอุลตร้าดีเฟชเชอร์แล้วก็อุลตร้าไดเมนชั่นการ์ดซึ่งไดเมนชั่นการ์ดแต่ละใบสามารถทำให้เด็กเกอร์ type change ได้ถึง สาม ฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนไดนาแฟลชไทป์ร่างพื้นฐานที่ถนัดการใช้ลำแสงท่าไม้ตายประจำตัวนั่นก็คือลำแสงเซลเจนอุลตร้าแมนเด็กเกอร์สตรองไทป์ร่างสีแดงที่ถนัดด้านพละกำลังท่าไม้ตายประจำตัวของร่างนี้นั่นก็คือทอร์นาโดเบรเกอร์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์มิราเคิลไทป์ร่างสีฟ้าที่ถนัดด้านความเร็ว และมีความสามารถต่างๆอีกมากมายท่าไม้ตายประจำตัวนั่นก็คือเลลูเวฟ อุลตร้าดูโอซอร์ดอาวุธประจำตัวของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์สามารถใช้ได้ทั้งสามร่าง โดยรูปเล่นของมันยังไม่ปรากฏแน่ชัดว่ามันใช้งานยังไง แต่ถ้าใครที่ตามข่าวลือของซีรีส์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์อยู่ตลอด ก็คงน่าจะรู้ๆกันอยู่นะ แต่ถือว่าเป็นดาบที่ดีไซน์โคตรเท่กันเลยทีเดียว หวังว่าจะตามรอยเซอร์เคิลอาร์มของอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะ
อย่าตามรอยเซตแลนแอโร่ของอุลตร้าแมนเซตล่ะ
มาดูในส่วนของตัวร้ายของเรื่องกันบ้างสเฟียร์ฝูงวัตถุบินปริศนาจากนอกโลก ที่แต่ก่อนเคยเป็นศัตรูคู่อาฆาตของอุลตร้าแมนไดนาในซีรีส์ของไดนามาก่อน แล้วฝูงสเฟียร์ที่โผล่มาในซีรีส์ของเด็กเกอร์ จะใช่ฝูงเดียวกับที่ไดนาจัดการไปแล้วหรือเปล่า ความสามารถของพวกมันก็มีหลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการรวมร่างกันเป็นสัตว์ประหลาดไคจูสเฟียร์รูปแบบต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นสเฟียร์ซอรัส original สัตว์ประหลาดประจำซีรีส์ของเด็กเกอร์ ที่รูปร่างหน้าตาย้อแมวมาจากเชปเปอร์ดอนจากซีรีส์อุลตร้าแมนกิกาเอสชัดๆ แต่ก็มีการเลบถึงสัตว์ประหลาดตัวแรกของซีรีส์อุลตร้าแมนไดนาอย่างดาลัมเบียสัตว์ประหลาดที่เกิดมาจากการรวมร่างของพวกสเฟียร์เหมือนกัน
ตรงส่วนขาคล้ายๆกับของสเฟียร์ซอรัสเลย
และพวกสเฟียร์ยังสามารถรวมร่างกับสัตว์ประหลาดทั่วไปได้จนก่อเกิดเป็นไคจูสเฟียร์อีกรูปแบบหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นสเฟียร์โกโมล่าร่างใหม่ของอุลตร้าไคจูขวัญใจมหาชนอย่างโกโมล่ารวมร่างเข้ากับฝูงสเฟียร์เลยมีความสามารถที่โหดมากยิ่งขึ้น แล้วอย่างนี้อุลตร้าแมนเด็กเกอร์และเหล่าหน่วยพิทักษ์โลกกัสซีเล็กรุ่นใหม่ จะต่อกรกับพวกสเฟียร์ยังไงโปรดติดตามได้ในอุลตร้าแมนเด็กเกอร์อุลตร้าซีรีส์เรื่องใหม่ประจำปี สอง พันยี่สิบสอง อำนวยการสร้างโดยซึบุระยะโปรดักชั่นผู้สร้างอุลตร้าแมนที่แท้จริง กำกับโดยทาเคซุเอะมาซาโยชิ ผู้กำกับซีรีส์อุลตร้าแมนลูคและก็ภาพยนตร์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ Episode Z ออกอากาศตอนแรกในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ทางช่องโทรทัศน์ทีวีโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่น และแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งซูบุระยะอิมาจิเนชั่นส่วนผู้ชมทั่วโลกก็น่าจะยังได้ดูผ่านทาง YouTube Channel อุลตร้าแมน Official อยู่เหมือนเดิม ถึงแม้ซีรีส์เรื่องนี้ในตอนที่ฉายไปแล้ว อาจจะสนุกสู้ซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องอื่นๆไม่ได้ แต่ผมเชื่อเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ต้องสนุกกว่าซีรีส์อุลตร้าแมนเด็กเกอร์อย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้งถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวงการการ์ตูน และก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.